สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินเที่ยวตลาดสดนะครับที่จันดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ มาดูโอ้โห จำปาดะไหม ไม่ใช่นะฮะ ขนมลา เต็มไปหมดเลยนะฮะนี่โอ้หอยนางรม สุราษฎร์ โอ้ นะครับ ทับทิมสยามก็มีผักเยอะแยะนะครับ คนก็มาเต็มเลยฮะเอาหลบหลบหลบ ว้าว นี่คือตลาดสดจันดีนะฮะ อืมน่ากินมากเลย โอ้ไก่ก็มี ผักเผือก โอ้วันนี้มาซื้อผักสด
ซื้อหน่อเหรียญไปทำอะไรไหม